17 ได้เกียร์ออโต้ 2,400 ซีซีรายละเอียดตามรายการแจ้งมีค่าขนย้ายมีค่าใช้จ่ายตามแจ้งตรวจสอบและพิจารณาได้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 350,000 บาทค่ะ
เรียนเชิญค่ะ
ในราคา 350,000 ค่ะ ออนไลน์เปิดราคาได้เลยค่ะ ออนไลน์ ออนไลน์ให้ราคามาแล้วค่ะราคากันต่อได้เลยนะคะสู้ต่อไปจากกดต่อราคาได้เลย ตอนนี้เราเริ่มประมูลกันแล้วนะคะ 410,000 บาท ราคาตอนนี้ 2,000 4,000 6,000 8,000 ราคาไปต่อแข่งขันราคากันต่อได้เลยค่ะ 42224 ราคาไปต่อแข่งขันราคากันต่อได้เลยนะ 430,000 ราคาออนไลน์ค่ะ 2,000 ราคาเปลี่ยนราคา 4,000 ราคาไปต่อแล้วนะ 438,000 ราคาตอนนี้สู้ต่อกดไปราคาอีกทีค่ะ 442,000 ราคาสู้ค่ะ 446,000 ราคาเปลี่ยนค่ะ 445,000 ราคาตอนนี้ 450,000 ราคาออนไลน์นะคะ 452,000 4,000 ราคาไปต่อแล้วค่ะ 454,000 6,000 ราคาเปลี่ยนสู้ต่อกดใหม่แข่งขันราคากันต่อได้เลย 456,000 ราคาตอนนี้ค่ะ 456,000 ค่ะ 456,000 456,000 8,000 ราคา 60,000 ราคาสู้ค่ะ 460,000 460,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
460,000 นับสอง
สองเปลี่ยน
462,000 4,000 หน้าลาน 464 ให้ลานนะคะ 6,000 ราคาให้ลานเลยค่ะ 466,000 ให้ลาน 8,000 ราคาออนไลน์ค่ะ
ออนไลน์
468 ลูกค้าออนไลน์นะ 468,000 468,000 70,000 ออนไลน์นะ 472,000 ราคาออนไลน์ 472,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
472,000 4,000 ราคาออนไลน์แล้วค่ะ 474,000 6,000 ราคาออนไลน์ 476,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
476,000 นับสอง 80,000 ราคาสู้แล้วค่ะ
สองออนไลน์ค่ะ
480,000 480,000 นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
480,000 นับสอง
นับสอง
480,000 บาทออนไลน์ 30231 นะ 482,000 484,000 ค่ะ
ออนไลน์ค่ะ
484,000 นับหนึ่ง 486,000 ราคาเป็น
นับหนึ่ง
486,000 นับหนึ่ง 486,000 นับสอง 486,000 ราคาไปต่อ
นับหนึ่ง นับสอง
480,000 90,000 ราคาสู้ค่ะ 492,000 492,000 นับหนึ่ง 492,000 นับสอง 494,000 494,000 นับหนึ่ง 496,000 496,000 นับหนึ่ง 498,000 ราคาสู้
นับหนึ่ง นับสองออนไลน์ค่ะ นับหนึ่ง นับหนึ่ง
498,000 นับหนึ่ง 500,000 ราคาออนไลน์500,000
ออนไลน์ค่ะ
บาท500,000 บาท500,000 บาทนับหนึ่ง500,000 บาทนับสอง 500,000 บาทออนไลน์
นับหนึ่งสอง
30231 นะ 500,000 บาทราคานี้ให้ออนไลน์
ออนไลน์
2,000 ค่ะ 502,000 502,000 นับหนึ่ง 502,000 นับสอง 4,000 ราคาสู้
นับหนึ่ง ออนไลน์
504,000 นับหนึ่ง 504,000 นับสอง
นับหนึ่งนับสอง
504,000 6,000 506,000 นับหนึ่ง 506,000 นับสอง 506,000 บาทลูกค้าหมายเลข30232
นับหนึ่งนับสอง
508,000 508,000 นับหนึ่ง 508,000 นับสอง
ออนไลน์ นับหนึ่ง สอง
508,000 บาทลูกค้าออนไลน์หมายเลข30231 นะคะซื้อต่อกดใหม่ได้เลย 58,000 บาท
ออนไลน์
10,000 510,000 510,000 นับหนึ่ง 510,000 นับสอง 510,000 บาทลูกค้าหมายเลข30232
นับหนึ่ง นับสอง
ค่ะ 510,000 บาท นับสามขายค่ะ
ตลกค่ะที่ราคา 510,000 บาทนะคะออนไลน์ได้ไป 30232 30232 ประมูลได้ไป 510,000 บาทขอบพระคุณค่ะ2ต่อบริการ